ในที่สุด แค้นนี้ ได้ชำระสักที เฮ้อ เฮ้อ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  ท่านไม่ได้โดนมีดสั้นของข้า แล้วท่านเป็นอะไร
ข้าจุกเสียดแน่นท้องไปหมดเลย
ท่านจอมยุทธเชิญ ดื่มน้ำขิงแก้ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียด ช่วยขับลมแก้คลื่นไส้อาเจียนหอบไอขับเสมหะ <laughs>
บุญคุณต้องทดแทน แค้นต้องชำระ วันนี้ ข้าขอทดแทนบุญคุณก่อนแค้นค่อยชำระวันหลัง
เชิญ
เชิญ
เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตรากิฟฟารีน หอมผ่อนคลาย สดชื่น ช่วยขับลมด้วยนะท่านจอมยุทธ